สวัสดีค่ะ ชื่อคุณอะไรคะ
กัน กันค่ะ
คุณกันนะคะ อันนี้เป็นนางรำที่นี่มานานหรือยัง
เจ็ด ปีได้ค่ะ
เจ็ดปีแล้วนะคะ
ค่ะ
ก่อนหน้าเป็นนางรำคืออะไรเรียนมาหรือว่ายังไงเอ่ย
เรียนค่ะ
เรียนเกี่ยวกับ
เอ่อ นาฏศิลป์
นาฏศิลป์มาเลยนะคะ
ค่ะ
เรียนจบก็คือมาเป็นนางรำที่นี่เลย
ค่ะ
หรือว่ามีลองทำอาชีพอย่างอื่นดูไหม
มีค่ะ
ทำอะไรเอ่ย
คือขายของอะค่ะ ช่วยแม่ขายของ
ค่ะ ขายของ แล้วตอนนี้ยังได้ขายของอยู่ไหม
ก็ไม่อะค่ะ
ไม่แล้ว ตอนนี้ก็คือรำอยู่ที่นี่เลย
ใช่ค่ะ
ค่ะ แล้วเรารำอยู่ที่นี่นี่ มีความเชื่อความศรัทธายังไงต่อท่านท้าวมหาพรหมบ้าง ในฐานะที่เรารำอยู่ที่นี่มาหลายปี
ก็เชื่อค่ะ เอ่อ ศรัทธา <chuckles>
เคยขอไหม เคยส่วนตัวเคยขออะไรท่านพระพรหมไหม
เคยค่ะ
ได้ไหม
ได้ค่ะ ประสบความสำเร็จ
ค่ะ อ่า แล้วเรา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 เคยบนไหมล่ะ ถ้าขอขออย่างเดียวหรือบนด้วย
ก็บนด้วยค่ะ
บนเป็นอะไรคะ
เป็น Nangrum แล้วก็มีผลไม้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทำงานที่นี่มา ห้าสิบ กว่าปีแล้วค่ะ ก็เคารพท่านตลอดเวลามีอะไรขัดข้องเนี่ยเราก็ขอให้ท่านช่วยค่ะ ส่วนมากก็จะสำเร็จ ก็ไม่ได้ขออะไรมากค่ะ ก็ขอตามที่มันควรจะเป็นไปได้นะคะค่ะ ส่วนมากที่ประสบก็คืออย่างหาของไม่เจออะไรเงี้ย <chuckles> ก็บอกท่านไหว้ท่านให้ท่านช่วย บางทีมันก็เป็นเรื่องแปลก ทั้งของที่อยู่บนโต๊ะเนี่ย แต่ก็หาเท่าไหร่หาไม่เจอ แต่พอไหว้ท่าน ก็หาใหม่ก็เจอก็อยู่บนนั้นแหละนะคะ เป็นเรื่องแปลกนะคะ
เชื่อค่ะ เชื่อ เชื่อ เชื่อแต่ว่าสำหรับตัวตัวนี้เองจะไม่ใช้ลักษณะของการแก้บนนะคะ จะไม่ไม่ใช้ลักษณะของการบน แต่จะใช้การตั้งจิตอธิษฐานค่ะ อย่างเช่นเอ่อ เอ่ออธิษฐานสิ่งใดสิ่งหนึ่งแล้วก็คือหนูจะตั้งใจทำความดีหรือจะรำถวายดีๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทุกครั้งที่เรารู้สึกว่าเราอยากได้อะไรที่มัน มันต้องพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยอะไรเล็กน้อยอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะบนบานทุกครั้งแล้วเราก็จะได้ทุกครั้ง
อ๋อ
ก็เลยมีความรู้สึกว่ามันเป็นศรัทธาอย่างหนึ่งที่เราเราเชื่อมั่นว่าท่านมีจริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมนะแล้วโดยส่วนตัวบนว่าตัวเองจะรำถวายเองหรือว่าบนว่าอะไรคะ
ก็ส่วนมากจะถวายเองอะ
อ๋อ ค่ะ
จะถวายเองแล้วก็
เราก็รำคนเดียวเลย
ก็จะหาบางทีก็แปดคนนะคะแล้วแต่แล้วแต่ณจังหวะนั้นนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ว่าเราจะจะบนเท่าไหร่ยังไง
วันจันทร์นั้นควรเครื่องเออ เออ เออ เออสีเหลืองอ่อนงามบางอ่อนล้ำเลิศเออเออ เออ เออยิ่งเสิร์ชชาย เสริมสัน เออ เออพันนารายามเยื้องกายที่ท่า เออ เออ เออสง่าพรัน
ทำไมท่านถึงชอบ Nangrum ล่ะตัวเองคิดว่า
เออ ก็ <chuckles> อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ เพราะว่าแต่ว่าทุกคนคือรู้ว่าจะต้องบน
ค่ะ
Nangrum จะต้องถวาย
อา
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
คือเขาทำต่อๆ
ถ้าบนบน Nangrum ส่วนใหญ่จะสำเร็จนะคะ
ก็ค่ะ
เออ
อันนี้ อันนี้บนเองก็เลย ก็สำเร็จ แต่ไม่รู้คนอื่น ก็ส่วนมากที่เขามาเขาก็ มีบน แล้วก็มีถวายด้วยอะค่ะ
อืมนะคะ โอเคแล้วเราคิดว่าเรายังจะทำหน้าที่ Nangrum อยู่ตรงนี้อีกอีกนานถึงขนาดไหนวางแผนอะไรไว้บ้าง
ก็ ก็ไม่นานเท่าไร เพราะว่าถ้าอายุเยอะก็ คงต้องไปทำอะไรอย่างอื่นบ้าง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะวางแผนไว้ทำอะไรดีล่ะถ้าสมมุติว่าอ่ะเราอายุเยอะไปเราจะยังเราจะยังรำได้ไหม
น่าจะทำอย่างอื่นเป็นขายของอะไรอย่างเงี้ยง่ายสุด
ค่ะ อ่า
ค่ะเพราะที่บ้านก็แม่ค้า
ค่ะ งั้นตรงนี้กับตรงนี้รายได้ดีไหมพอจะเก็บเป็นกอบเป็นกำได้ไหมคะ
คือ รายได้ดีค่ะเก็บได้ค่ะ
ค่ะก็แล้วแล้วแต่รอบที่มีคนมาจ้างถวายท่านหรือเปล่า
ค่ะ
แต่ละวันนี้รำประมาณกี่รอบ
ห้าสิบขึ้นอ่ะ
ฮะ ห้าสิบขึ้นแล้วอย่างมากสุดกี่กี่รอบคะ
สองร้อยรอบ
สองร้อยรอบโอ้โห วันแบบรำแบบแทบไม่ได้พักเลยนะคะถ้าสองร้อยรอบวันไหนบ้างวันไหนบ้างที่จะควรจะจ้างถึงสองร้อยรอบ
ส่วนมากเสาร์อาทิตย์อะค่ะ
เจนนี่อยู่กับพี่บุญจันทร์แสงกล้าค่ะเจ้าหน้าที่จากทางมูลนิธินั่นเองนะคะสวัสดีค่ะค่ะพี่บุญจันทร์คะวิธีการไหว้พระพรหมแบบเอาที่แบบถูกต้องเลยเนี่ยหนูมาไหว้หลายทีแล้วหนูก็ยังไม่เข้าใจค่ะช่วยช่วยอธิบายให้เข้าใจนิดนึงว่าวิธีการไหว้ที่ถูกต้องเนี่ยยังไงบ้างคะ
ครับ คือหลัก ปกันไหว้ปกติแล้วก็วนซ้ายมือนะฮะ
ค่ะ
เริ่มจากหน้าที่หนึ่งหน้าที่สอง วนไปทางซ้ายมือเมื่อเราเวียนเทียนนะ
ค่ะ ค่ะ
ฮะ
แล้วสำหรับเครื่องสักการะบูชาไหว้ท่าน
คือขึ้นอยู่ขึ้นอยู่กับ แต่ละบุคคลแต่ละนี่จะจะ
ค่ะ
จัดเตรียมหรือจะหาจะ
อืม
จะบนไว้หรือขอไว้ฮะ
ค่ะ
สำหรับการรำแก้บนนะคะ คือหนึ่งเลยต้องมีความตั้งใจ นะคะ ตั้งใจคือเขามาบน เพราะว่าอยากจะให้พอพอเรารำแก้บนเนี่ยเราต้องตั้งใจรำที่สุดนะคะ สำหรับปัจจัยตรงนี้นะ คิดว่าน่าจะรำอย่างตั้งใจที่สุดอะค่ะ คนที่คิดจะมารำแก้บนใช่ไหมคะ เอ่อส่วนมากทางนาฏศิลป์เราก็รู้ๆกันอยู่แล้วนะคะ ส่วนมากก็จะจะมีระเบียบวินัยทางด้านนี้นะคะ แล้วก็อยากจะให้ช่วยกันอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมค่ะ ไม่ใช่เฉพาะรำแก้บนนะคะ ทุกๆสิ่งอันที่เกี่ยวกับเป็นศิลปะวัฒนธรรมไทยค่ะ ก็อยากจะให้ช่วยกันอนุรักษ์ ไว้ค่ะ
เดินทางมาถึงช่วงท้ายรายการแล้วค่ะ นี่คืออีกแง่มุมหนึ่งที่เจนนี่นำมาฝากกันเกี่ยวกับความเชื่อความศรัทธาที่หลาย ๆ ท่านมีต่อท่านท้าวมหาพรหมนะคะ แล้วกลับมาพบกับเรื่องราวดีๆ แบบมีสไตล์กันได้ใหม่ในเรื่องนี้ดีนะ